บทที่สิบห้าสิริทิติมติเตโชสยัสสิธิมหิทธิมหคู่นัปาริมิตตบุญญาทิการัสสะสะพันตารายะนิวารณาสัมัทธะปะวโตอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะวัดิสัมมาหะปุริคิลักขานุภาเวนะอาศิตายานนุภาญัญชานานุภาเวนะอุตตะละตัดสัมังคารานุภาเวนะสัพพันนารังติยานุภาเวนะเจตุมารานุภาเวนะทัสสะปาริมิตาบุญภาเวนะ อาสะอุปายาปาริมาตานุภาเวนะทัสะปรามตาปปานุภาเวนะสีลาสัมมาทิปัญญูภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะเวตัตตุราสีตัทธสัทธมัมคันธานุภาเวนะนวารุกตุตาธรรมานุภาเวนะอัถชังคีกามคานุภาเวนะอัถสัมมาปตติยานุภาเวนะสัลภิยานยานุภาเวนะสาธุสัญญายานุภาเวนะสัพพารยานุภาเวนะสัพพันจุ ต่ยานนุภาเวนะเมตตาการุณามุทิตาอุเบคขาเวทานาภาณัพพะปะปาริต่ยานุภาเวนะอัตตารันแต่ยานนุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคะหะสุกุฏปะทาบุมาตาุภาเวนันัสุปายาสวินันสันตุสัพพะอันตรายานุภาเวนะวินาสตุสัพพะสังกัดปันตาตุยหังสัมมิตสันตุที่คายุตาะตุยหังโหตุทตาวัสสาชีวนาสัมังขีโกโนตุสัพพะอากาสพะตาวะนาภูมิ ขังขะมหาสมมุทาอารักขาเทวตาสัทสุมเฮอนรักขันโตพระวันตูสัพพมังรักขันโตสัพเทวตาสัพพพุทธานุภาเนัสธาสุธีพระวันตุเตพระวันตุสพมังรักขันโตสัพเทวตาสัพพาพุทธมานุภาเวนัสธาสุธีพระวันตุเตพระวันตุสัพพมังคารรักขันโตสัพเทวตาสัพพาสังฆานุภาเวนัสธาสุธีพระวันตุเตนาขตาญาคภูตานังปะวัค วิานาปริตาสานุภาเวนะตว่าเต้สั่งอุปัฏฐเวนะค่ยนาตานัปวคีหวิรานาปริตาสานุภเวนะตว่าเตสังอุปัฏฐเวนะคยนาคุตานัปวคหวเวารนาปริตัสานุภเวนะนตว่าเตสังอุปัฏฐเวบทที่หอาิตังนวคะเมยยาอปตังเกอคตังยตนิตัมิปหินันตนตังจะอาณคตังปัจจุปันนันจั โยหัมมังตัาตถฐาวิปัสสติอาังหิรังอาังกุปตังวิภยาปะนุภารุหะเยอาเชวะกิจามตังปะโกปัชฌวังมราังสุเวนะหินโนสังขารันเตนะมหาเสนนะนะมัจยุนาเอวังวิหาริมัตตปิงอะโหรันตมะตัดดีดังเวพันเทกาติโตสันเตอจิกาสเคเตมุนิตีบทที่สิบเจ็ด ชาราธรรมโมหิมะสาลิงอนัติโตพยาธิธรรมโมหิพยาธิอนาติโตมรณะธรรมโมหิมรณะอนาติโตสัพเพหิเมปิยะหิมานาปหินามะภะโรวิณามาภะกันนมัสโกมะหิกัณนธรรมโยมโนโยนิกัมมะพันธุกัมมะปิติสารโนยังกัมมังคาริสามิการยานังวะปะตังปังทัสสะทัสยายวะหวิสัมมิเอวังอัมเหหิอภินังปัญจะเวคิตพัง บทที่แปดเอวังเมสุก no ัรเอกังสมญังพระขาวาสวัตติยงวิหัน <que>? ต <te> ิเชวาตวันเนอัธถลปีท่านจะอารเมตณระโคพิขาเวพิโุอมันเตศีพิขาวเวทันเตหพิโุปวันตัวประจักษสุภเวะเอตถาท้วจะเมตตายาพิขาเวเจโตวิมุตจิตจะอาเสวิตายาพิพิตายาพานุยุตายาญาณิกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปลิสิจิตายาสุสามาลัทยาเอกตาท้าซานิสังสารปฏิสังขะกัตยาแม่เมเอตตาท้าซาสุขังปัสุปฏิสุขังปฏิปุจจิติ นปกังสุเนปเตินติมนุสังนัังปิโยโหติมนุสสังนัังปิโยโหติเสวะตาละขันตินาสาขาคีวาวิสังอัตังทังกัตตาติตุวะอันจติตังสมาธิติยาโมขะวัตโตปะเวปาสีตติอาสัมภูโหการังการโรติอุตริงอปะวิชันโตพรมมะโรกาธาตุหิโหติเมตยาภิ วิเขาเวเจโตวิมุตติยะอาเสวิตายะภวิตายะภโหติกตายะยานิตายะวุกตายะอนุิตายะปริจตายะสุมาทยะอิเมเอกาทสนิสังปฏิกังคะอทอโนทิโภารณาเมจเตโตวิมุตติอโอิ

तता अवेला अबजा पचा नि खा सुखी अत न मरंत सफे पनाला अबजा पछा निखा सुखी अत न मरंत सफेकूता अवेला अबजा पचाखा सुखी अतर सफे बुखरा अवेला अबजा पचा निका सुखी अत न मरंत सफे तफावा पन्ना अबजा पछा निखा सुखी अत न भरंत पन्ना हारे नोचि सोफा न मे जाते तो विमुति कता में सोफा न मे जाते तो विमुति Sape injo avila avila bacaani khasuki, etana meren to, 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 avila avila bacaani khasuki, etana meren manusa avila avila bacaani khasuki, etana meren to, avila avila bacaani khasuki, etana meren to, imehi sataha garehi, ono tiso harana muti kata imehi.

सफे उतरय सत अविरा अभिया पचा सुखी अत न मरत सफे थ खीनय यिश य सत अविरा पचा निखा सुखी अत न मरत सफे पुरिमय अनुशिस य सतता अविरा अभिया पचा निखा सुखी अत न मरतो सफे पचीया अनुशिस य सत अविरा अभा पचा निखा बच्छानि सुखी अत न मरत सफे उतारय अनुशिस य सत अविरा अभिया पचा निखा सुखी अथ न मरनो सफे थ खीनया अनुसया सत अबिरा अभिया पचा निखा सुखी अत न मरंत สพเพติมายาชสายาสตาอวิราอภิญาปชาณิฆาสุขีอัตตามรันโตสพเพอุปาริมายาสายาสตาอวิราอภิญาปชาณิฆาสุขีอัตตามรันโตสพเพปบรัยาสายาสตาอวิราอภิญาปชาณิฆาสุขีอัตตามรันโต สภพปชีมายาทีเสียพันธอาวรอภิยาปชาณีคาสุขิอัตนาบรรโตสเพอุตานะยาหิสยเปนอเวลรอภิยาปชาณีคาสุขิอัตนงปรรโตสเพทขเยจทิสยพนอเวรอภิยาปชาณีคาสุขิอัตนาปรรโตสทายเนุสิเสยพนอเวรอภิยาปชาณีคาสุขิอัตนาปรรโตสเพปชิมายาอนุสิเสยนอเวลรอภิยาปชาณีคาสุขิอัตนงบรรโต สภูตาราญิญาปนะอเวรอเวาปชานิฆาสุขิอัตานังปรันตุสพเทขิณญะอนุญาปนะอเวรอาวาปชานิฆาสุขิอัตานัมตุสัเเพหิมายาทิสญาปนะอเวลรอเวียาปชานิฆาสุขิอัตานัมัตสัพเพอุปัต ลิมายะทิศยะปะนาอเวระอเวจาปัญชานิคาสุขิอัตโนมรันโตสัพเพปุราติมายาทิศยะพุตตาอเวระอเวจาปัญชานิคาสุขิอัตโนมรันโตสัพเพปชินมายาทิศยะพุตตาอเวระอเวจาปัญชานิคาสุขิอัตโนมรันโตสัพเพอุตตรายาทิศยะพุตตาอเวระอเวจาปัญชานิคาสุขิอัตโนมรันโตสัพเพทักขินายาทิศยะพุตตาอเวระอเวจาปัญชานิคาสุขิอัตโนมรันโต จะให้บราตีมยยอนุสิตเสียพุทตาอวิราอวิญาปชานิคาสุขิอัตนาบรรณตัวจะให้บริเมียอนุสิตเสียพุทตาอวิราอวิญาปชานิคาสุขิอัตนาบรรณตัวจะให้อุตตริยะอนุสิตเสียพุทตาอวิราอวิญาปชานิคาสุขิอัตนาบรรณตัวจะให้ทักีนัยะอนุสิตเสียพุทตาอวิราอวิญาปชานิคาสุขิอัตนาบรรันโตสัพเพ็นทีเมียทิศเสียพุทตาอวิราอวิญาปชานิคาสุขิอัตนาบรรณตัวจะให้อุปปั मरत सफे उतारा बुखला आगे मरत सफे पुरा अनु बुखा आगे अतना मरनो सफे पी मैं अनु से या बुखाला आगे भा सुखी अतना मरनो सफे उतारा अनुछित से या बुखाला आछा निखा सुखी अतर to tabe da ki ya anu si se ya bu kala a vela a vela ba chani ka su ki anda nan to sa pe si ma ya si se ya bu kala a vela a vela ba chani ka su ki anda nan to sa pe u ba ni ma ya si avila ya bu kala a vela a ya si ya ata fa wa pa ri ya pa na a ya si ปาริยปนน์เอเวลาอาเบียปัญชานิฆาสุขิอัตานังบารันโตสเพอุตรรยาชิสัจยาอัตภาวะปาริยปนน์เอเวลาอาเบียปัญชานิฆาสุขิอัตานังบารันโตสภีราคินาชิสัจยาอัตภาวะเวลายปนน์เอเวลาอาเบียปัญชานิฆาสุขิอัตานังบารันโตสเพปุรชีมะยาอนุชิตสัจยาอัตภาพบาลียปนน์เอเวลาอาเบียปัญชานิฆาสุขิอัตานังบารันโตสเพปุสชีมะยาอนุชิจยาอัตภาวะบาลียปนน์เอเวลาอาเบียปัญชานิฆาสุขิอัตานังบารันโต tapi utara ya anu sih ya apa ya apa na abila apa ya pecah nikah suki ada nama rentol tapi lagi na ya anu sih ya apa ya apa na abila apa ya pecah nikah suki ada nama rentol tapi Himaya. อิสตวอาตาวะปริยาปนะอเวระอภิยาปชานิคาสุขีอัตนาบรุสเพื่อปาริยมายาทิสยาอัตาวะปริยปนะอเวระอภิยาปชานิคาสุขีอัตนาบรรุเพื่อุรติมายาอิเโยอเวลยอเระอาปชานิคาสุขีอัตนาุสพื่อภชิมายาทิสยาอินเทโยอเวลอภิยาปชานิคาสุขีอัตนารรทุสเพอุตตรายาทีสยาอินเโยอเวระอภิยาปชานิคาสุขีอัตนาบรุสเพะคิดนยาทีสยาอินเโยอเวระอภิญาปมา อนุิตาอินพโยอาเวลาอภิาปัานิคาสุขีอัตานมนโตสัพเพปัจจิมัญาอนุสิยอินพโยอาเวราอภิาปานิคาสุขีอัตานมนโตสัพเปุตตลยาอนุทิตาอินพโยอาเวลาอภิาปานิคาสุขีอัตานมนโตสัพเทินัญาอนุสิอินพโยอาเวลาอภิาปานิคาสุขีอัตานมนโตสัพเพปิมัญาทิยาอินพโยอาเวลาอภิญาปานิคาสุขีอัตานมันโต सफा बुरी उपारीछा निखी अतना पुरी अपजा पछा सुखी सफे पी मैं बुड़िस आगे सफे उतरसा आगे सफे रखी नया बुरीसा आगे अतना रहनो सफे बुरा अनुसि सया बुरीसा आगे सफे पी मैया अनुसि बुरीसा अगला अपजा पछा निखा सुखी अतना सफेद उतारै अनुच्चा आगरा अपजा पिछा खा सुखी अतना मरन तो झफे सखी नया अनुच्चरी बुरी सा आगरा अपजा पिछा निखा सुखी अतना मरन तो ต่อไปนี้มายาทิสยบริสวาอภยาปรชานิคาสุขีอัตนาวรโตัพอุปาริอายาิสยบริสเวลาอภยาปานิคาสุขีอัตนาวรโตัพสวรธิมยายริสอเวลาอภยาปานิคาสุขีอัตนาวรโตัปชิมายาทิสยอิยาอเวลายาปรชานิคาสุขีอัตนาวรโตัพอุตารายาทิสยอิยาอเวยาปานิคาสุขีอัตนาวรโตัพทักินาย อิสยาอริยาอเวระอภยาปัชานิฆาสุขิอัตตานัมวันตุสพเพปุระติมญาอนุชิตสยาอริยาอเวระอภยาปัชานิฆาสุขิอัตตานัมวันตุสพเพปชิมายาอนุชิตสยาอริยาอเวระอภยาปัชานิฆาสุขิอัตตานัมวันตุสพเพภุตระยาอนุชิตสยาอริยาอเวระอภยาปัชานิฆาสุขิอัตตานัมวันตุสพเพดะขินยาอนุชิตสยาอริยาอเวระอภยาปัชานิฆาสุขิอัตตานัมวันตุสพเพหิมญาสิตสยาอนุชิอภยาปชานิยาสุขิอัตาบวระอาภยาพัญชานิ

อนาริยะอเวราอวียาปชาไิคาสุขีอัตนาวรันตุสเปอุตรายาทิอนุสิตยาอนาริยะอเวราอวียาปชาไิคาสุขีอัตนาตัวสเปทาคิดนัยยะอนุชิตยาอนาริยะอเวราอวียาปชาไิคาสุขีอัตนาตัวสเปหิลีเมียที่เซียอนาริยะอเวราอวียาปชาไิคาสุขีอัตนาบันตุสเปอุตร นีมายาติใจญาณนี่อยากเอาเวลาอาปัญญาปัชาหนีฆาสุขีอัตนาเมรันโตเสพประติมญาติใจญาติว่าเอาเวลาอาปัญญาปัชาหนีฆาสุขีอัตนาเมรันโตเสพประติมญาติใจญาติว่าเอาเวลาอาปัญญาปัชาหนีฆาสุขีอัตนาเมรันโตเอาไอุตตรญาติสจญาติว่เอเวลาอาเวลาอาปัญญาปัชาหนีฆาสุขีอัตนาเมรันโต สเพราคีนัญาทิสยาเทวะอาเวลาอัาปชานีคาสุขีอัตนาวรันโตสเพปุตตมายาอนุสิยาเทวะอาเวลาอัาปชานีคาสุขีอัตนาวรันโตสเพปชิมายาอนุสิยาเทวะอาเวลาอัาปชานีคาสุขีอัตนาวรันโตสเพอุตตรายาอนุสิยาเทวะอาเวลาอัาปชานีคาสุขีอัตนาวรันโตสเพราคีนัาอนุสิยาเอวะอาเวลาอาาปชานีคาสุขีอัตนาหารันโตสพหิมายาิสยาเทวะอาเวลาอาปสนาัน अबजा पछा खा चुखी मरत सफे मनुषा आछा खा चोखी मरनो सफे पी मैं अनुया मनुषा अछा खा चुखी मरन सफे उतारा अनुसूरिया मनुषा आता न मरन สภพเรทีนั่ยามนุษยะามนุษสะอาวุาอาวยาปัญานิคาสุขีอัตนารรตัสัพเพมายาชิตยามนุษสะอาวุาอาวยาปัญานิคาสุขีอัตนานารันตัวสพอุปัตินีมายาชิสยามนุษสะอาวลาอาวุาปัญานิคาสุขีอัตตานะปนะนโต สัพเพภระีมยาติสยวินิปริกาอาวลาอภิญาปชานิฆาสุขิอันานรตโสัพเพยภาสีมยาติสยาวินิปิกาอาวลาอภิญาปชานิฆาสุขิอันตานมรตโสัพเพยอุตตราญัติสายาวินิปิกาอาวลาอภิญาปชานิฆาสุขิอันานรตโสพัยราชินียติ่ยามวินิปิกาอาวลาอภิญาปชานิฆาสุขิอัตรตโพยรีเนยาอนุวินริกาอาอภิญาปชาิฆาสุขันต Sabe pasi maya anu si yami ni parika avela apa ya pasi kasuki ata nama rantu sabe utara ya si anu hisa yami ni parika avela apa ya pasi kasuki ata nama rantu sabe saki na ya anu si yami ni parika avela apa ya pasi ani kasuki ata na au rantu sabe maya si sa yami ni parika avela apa ya pasi ani kasuki ata nama rantu sabe upari na ya hisa wani beri kaika avela apa ya pasi ani kasuki ata nama rantu ti ime hisa hakai na hisi sa fara na meja te tobi uti sabe sang sata ni di kanga oce tawa at พิคาดนัยยะอุปัสสนาวัชเชตวะอุณาคตสันตปังวัชเชตวะอจันตเปนะปาริยทานังวัชเชตวะอปาริยทานเนนเวทสังวัชเชตวะอวิเหสนยสยสัพเพสัตตะเวริโนหุตุมา เวริโนสุขีโนหงุดหงมาสุขีโนสุขีตันตาหงุดหงมาสุขีตะตะตะอิเมหิอัตถะหักการเรหิสัพพะสัตตาเมตตาตติเมตตาตังทำมังเจตายาติติเตโตสัพเพภยญาปะทะปาริยุทธาเนติวิมุติติติวิมุตติเมตตาจะเตโตวิมุตติจติเมตตาเตติวิมุตติเมตตาพะมะวิหาราภาวะนาณิทิตาบททีิกาสุขบัตตาจันนิสุขะพยยญาปะตาจันนิภยญโสกขปะตาจันนิสุขหงุดหงสัพเพปินิโน เอตาวัตตาจะอันห้เหตุสัพพังบุญญาสัมปทางสัพเพเท,ทวะนุโมทันตุสัพพสัมปติทิยา,านานะทันตุสัทยาสีลังคันละคันตุสัพทาภะวนาวิราตาโหตุคันชันตุเทวะนะนะคาตา บทที่สิสัพเพุทธาภระปาปจิตนั่งใจยังพรางอาหารนั้นตัดใจทางความนีสสัพโสสัพเพุทธาภราปตะปจตนัยังพรางอาหาั้ตัดเจางคนีสสัพโซสัพเพุทธาภระปตาปจตเหนีะยงพรงอหัตัดเจทาคนีสสัพโสสัพเพุทธาภระปตาปจตเหนี่ยงพรางอาหาตัดเจางคนี้สัพโสสัพเพุทธาภราปตาปจเนี่ยงพรงอหัตัดเจทาคนิสสัพโซ สัพเพพุุธรภราปตาปัญเจนันจะยังพรางอาหารนั้นจะเจนนันอที่นีสัพโสสัพเพพุทธรภราปตาปัญเจนจะยังพรงอาหานั้นจะเจนนั้นอา่นีสัพโสสัพเพุาราปตาปัเจหพรงอนั้นจะเจเอาทาสพโด้วยภาคเห็นสัจจะฐานด้าความเพียรและส่งเห็นกรรมชนตัยด้วยนับส่วนบนท่าสุดท่านี้เท่านี้ขอความสุขสวัสดิจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอพระพุทธทุกภยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจินทางโทระทางธรม ขอทวยเทพเยวดาทั้งหลายบนมโมธนาในการสัญญาณมลและธรรมะเหล่านี้มบนนโมธนานและปวดมรรคให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตักเศรษฐีแเจ้าศรษฐีและภูหกไปตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงใเที่้วขึ้นให้เปี่ยมด้วยพระเห็นภาะปฏิจงสมเร็จสักศีลทุกการด้วยเถิดสาธุ